สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะมาบอกวิธีและเคล็ดลับการทำไข่แดงเค็ม การทำไข่แดงเค็มภายใน 1 วันนะคะ เราสามารถนำรับประทานได้เทคนิคการทำก็คือการแช่น้ำส้มสายชู หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องแช่น้ำส้มสายชูด้วย เวลาเรากระเทาะไข่แดงออกแล้วนำไปแช่น้ำส้มสายชู เพราะว่าการแช่น้ำส้มสายชูนอกจากตัดคาวก็จะทำให้ไข่แดงรัดตัวนะคะ เมื่อเราไปวางบนเกลือนะคะ ก็จะทำให้ไข่แดงของเรามีความแข็งและไม่คาวค่ะ เพราะไข่แดงจริงๆแล้วก็จะมีเมือกนะคะ ฉะนั้นการแช่น้ำส้มสายชูอย่างน้อย 5-10 นาที ก็จะทำให้ไข่แดงของเราสวยและก็แข็งได้เร็วนะคะ วิธีการทำก็คือวางบนเกลือนะคะ ที่มีขนาดหนาประมาณ 2 เซนนะคะ ใส่ภาชนะไว้ หลังจากที่เราแช่ไข่แล้ว เราก็วางไข่บนเกลือแบบนี้นะคะ ทำหลุม เพื่อที่จะทำให้ไข่แดงเค็มของเราเค็มแบบพอดีนะคะ การใช้เกลือผงนี่ก็จะทำให้ไข่แดงเค็มพอดี ถ้าถามว่าแช่ในน้ำได้ไหม เราก็สามารถต้มน้ำเกลือก็ทำได้เช่นกัน แต่ว่าเราก็ต้องตวงเกลือให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เค็มจัด การทำหลุมก็จะทำให้ไข่แดงเค็มของเรานะคะ แข็งตัวครึ่งลูก หลังจากที่เราแช่ไว้ในหลุมเกลือนะคะ ประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วก็กลับด้าน เพื่อที่จะให้ไข่แดงของเรากลมสวยนะคะ อย่างบางใบไข่แตกระหว่างทำเราก็วางไว้นะคะ ก็จะได้รูปทรงเช่นเดิม เพราะว่าเราแช่น้ำส้มสายชูไว้แล้ว สรุปง่ายๆน้ำส้มสายชูนะคะ ก็คือตัดคาวแล้วก็จะทำให้ไข่เค็มเร็วนะคะ เมื่อเราวางหน้าตาแบบนี้เราก็อาจจะโรยเกลือด้านบน ถ้าไม่โรยเราก็ปิดฝาได้เลยค่ะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะเมื่อผ่านไป 1 วันหรือ 24 ชั่วโมง เราก็นำไข่นั้นมาล้าง นี่นะคะ เราก็จะได้ไข่รูปทรงที่สวยงามแล้วก็แข็งไม่คาว และเกลือที่เรานำไปแช่เราก็สามารถนำมาใช้ทำได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเกลือที่เราใช้แล้วเราก็นำไปตากแดดนะคะ เพื่อให้เกลือแห้งไม่มีความชื้น ทำครั้งต่อไปเราก็จะได้ไข่ที่สวยขึ้นเช่นเดิมเหมือนครั้งแรกที่เราทำค่ะ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่ Tangmo ลองทำแล้วก็รสชาติดีนะคะ ไม่คาวแล้วก็รสชาติอร่อย เราก็ล้างแล้วก็เอาเมือกขาวๆนะคะที่ติดกับไข่ หลังจากล้างเสร็จเราก็นำไปผึ่งไว้นะคะ หรือถ้าเราต้องการความสุกเราก็นำไปนึ่ง การทำไข่แดงเค็มรับประทานเองก็มีข้อดีหลายอย่างนะคะ คือ 1 เรื่องความสดใหม่ เราก็จะได้ไข่ที่ใหม่และสดนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Tangmo ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ น่ากินมากๆค่ะ